ตลอนเปิบวันนี้
เราจะพาไปร้านคั่วแถวถนนจันทร์ตามมาครับ
ตามมา หุย
อันนี้นี่เด็ด อันนี้ขากลับเราก็ต้องสอยกันหน่อยนะ
สักหน่อยนะ
ครับ เดี๋ยวแวะ เดี๋ยวแวะ นี่อะไรหมอนทองเหรอ
ขากลับไหมพี่
ฮะ
โอ้ยหอมมากเลย
เดี๋ยวขากลับแวะ ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ที่
ถนนจันทร์
ถนนจันทร์อ่ะเขาบอกว่าถนนจันทร์นี่เป็นถนนที่มีอาหารอร่อยเยอะ แต่มีอยู่ร้านหนึ่งที่เราต้องพุ่งไป
คือร้านคั่ว
ไปดูกัน โดดเด่นที่สุดคืออะไรฮะ
เป็นก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ครับ
ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่
หนึ่ง
ผัดงองแง
เฮ้ยพันงอแงไงดังมากเอา
อันนี้เป็นเมนู
เฮ้ยคั่วอบคืออะไรครับ
ตัวเส้นจะกรอบตัวไข่จะไม่ค่อยสุกครับ
เอาคั่วอบด้วย
เฮ้ยแต่ว่าข้าวก็น่ากินมากนี่
ข้าวใช่เอาข้าวอีกหนึ่งไง
ดูเมนูสิ เป็นพวกอารมณ์แบบว่า ข้าวผัดคั่วพริกเกลือ
ถ้าขายดีจะเป็นเนื้อหมักน้ำมันงาครับแล้วก็กุ้งครับ
อ๋อแล้ว
พี่หนูไม่กินเนื้อ
เขาไม่กินเนื้อแต่ว่า
อ๋อไม่ทานเนื้อเป็นสันคอหมูไหมครับ
สันคอหม
สันคอหมูู โอ้ยเขามีแบบมันโถเกี๊ยวกุ้งทอด
นี่เนี่ยพี่ต้องชอบอะไรพวกนี้
ถูกต้อง เฮ้ยแต่ข้างนอกก็น่ารักนะ อ่ะระหว่างที่เรารออาร์ต
ครับเขามีเขาเรียกนะ
กราฟฟิตี้
กราฟฟิตี้นี่คือ
อันนี้เป็นมุมถ่ายรูปสำหรับใครูที่จะมา
ก็เอ็นด
ย่านนี้เฮ้ยเขาอยู่ตรงนี้เลยเจริญกรุง73ครับหาไม่ยากเลย
เปิด 11 โมง มั่นใจ
มาเรามาลุยกันเลย
อย่างแรกอยากชิมอันนี้ก่อนเลยออเดิร์ฟครับ
มึงเป็นคนสั่งเกี๊ยวนะกินเกี๊ยวก็ได้
กรอบ
กิน โอ้ยกุ้งอร่อยฮะกุ้งมันหอมมากเลยนะนี่แหละ
อร่อย
มาดูใกล้ๆเลยครับข้าวผัดคั่วพริกเกลือสันคอหมู หอม กลมกล่อมกำลังดีหมูนุ่มมากหอมกระเทียมแล้วก็เผ็ดนิดๆของพริก
ที่สำคัญเลยนะ หอมกระทะแต่ว่ากระทะที่มันแบบโดนไฟเตาถ่านอ่ะ
ก็เขาคั่วด้วยเตาถ่าน ทุกจาน
อยากเอากระทะขึ้นมากินเลยอ่ะ
<laughs> ลงไปกินในครัวเขาเลยแบบอันนี้แหละ
เออหอม งองแงไง
งองแงนี่เราไม่ได้ปรุงอะไรเลยนะ ความหอมกระทะความกลมกล่อมแล้วก็กุนเชียงกุ้งแห้งเต้าหู้
เต้าหู้
ทุกอย่างมาพร้อมกันในคำนี้ เลิกงงเลยอันนี้นี่เด็ดให้อาร์ตเป็นคนเจาะไข่แดงครับอันนี้คือเป็นก๋วยเตี๋ยวคั่วแบบที่เขาเรียกว่าอะไรนะ
คั่วอบ
คั่วอบเชิญ ความมันของไข่แดงความกรอบของเส้นขนาดนี้เราแอบเอามาถ่ายไปพักนึงแล้วนะยังกรอบหอมชอบมากเลยชอบมากเลยอ่ะ
อร่อยเนาะ อันนี้คือไข่ปลาหมึกคั่วพริกเกลือ
คั่วพริกเกลือ อันนี้มันเป็นความนุ่มความหนึบของไข่ปลาหมึก และไอ้การคั่วพริกเกลือของเขาเนี่ยครบรสเผ็ดเค็มจานแรกก็อร่อยหอมอีกแบบแต่อันนี้จัดจ้านกว่าจานแรก ไม่ต้องเคิบเคิมขนาดนั้นสุดท้ายแล้วนี่เลยครับจาน signature คั่วไก่ใครก็ต้องสั่งแต่นี่มีความหนึบ
คือ คั่วไก่นี่เขาต้องใส่พริกไอ้นี่นิดนึงไหม
อะไรอะ
ซอส
ซอสสาลาชี
ศรีราชา
ปึ๊บ
นี่ครับกินนะครับ
กินครับ ความอูมามิความนัวความพอดีของความหนึบหนับของเส้นอร่อยมาก
ครับ อร่อยแล้วก็อย่างที่บอกอะแต่ละจานนะ จุดเด่นของเขาคือการคั่วที่มันหอมกระทะ
และใช้เตาถ่านทุกจานบอกเลยว่าร้านนี้น่ารักร้านนี้อร่อยต้องโดน
แวะมาตะลอนเปิบที่ร้านคั่ว